สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จะติดตามการทำงานของรัฐบาลในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการประชุมครม.ประจำสัปดาห์นะครับซึ่งก็เอาผลของการพิจารณาในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมาพิจารณาในการดำเนินการนะครับซึ่งก็มีหลายเรื่องที่เรียนให้ทราบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการไปให้ทุกหน่วยงานได้ไปคิดมาตรการต่างๆออกมา ซึ่งก็มีความจำเป็นในการที่จะต้องใช้จ่ายเงิน อีกจำนวนหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้ที่หารือกันอยู่3เรื่องโดยการเรื่องแรกคือเรื่องของการปรับ การจัดทำพรบการโอนงบประมาณปี63นะครับเพื่อนำเงินส่วนหนึ่งกลับมาใช้ในระบบนะครับ ให้มาเติมที่งบกลางให้มากยิ่งขึ้นแต่ก็กราบเรียนว่า งบประมาณจำนวนหนึ่งของปี2563นั้นได้ใช้จ่ายไปพลางก่อนมากพอสมควรนะครับก็เหลือจำนวนหนึ่งซึ่งคาดว่าประมาณสัก 80,000 ถึง 100,000 ล้านบาทนี่คือก้อนแรกนะครับ ที่จะมาเพิ่มเติมในงบกลางที่เหลืออยู่ปัจจุบันซึ่งประมาณสัก 3,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้ ที่ว่าใช้จ่ายไปแล้วคือการใช้จ่ายงบกลางนะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ในปี 63 นั้น 69,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับอันนี้ก็กราบเรียนให้ทราบเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องพรบโอนงบประมาณนะครับซึ่งจะต้องนำเสนอเข้าครม.และ เข้า สภาผู้แทนราษฎรสภาวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในประมาณต้นเดือนมิถุนายน นะครับซึ่งสามารถจะใช้เงินตรงนี้มาเพิ่มเติมงบกลางได้ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายข้อกำหนดนะว่าจะเอาเงินอะไรมาใช้ได้บ้างโอนได้บ้างนะครับบางอย่างมันโอนไม่ได้ งบบุคลากรงบอะไรต่างๆบางอย่างมันโอนไม่ได้นะครับก็ขอให้ทราบว่าการที่จะเอาตัวเลขใหญ่ๆมาทั้งหมดแล้วเอา 10% มาตัดออกมาทีเดียวเนี่ยมันทำได้ยาก มันไม่เป็นไปตามกฎหมายด้วยของพรบงบประมาณต่างๆที่มีอยู่แล้วเดิมนะครับ ต่อไปเรื่องที่2ที่พิจารณาวันนี้นอกจากพรบงบประมาณแล้วก็คือในเรื่องของพรกของธปท.นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยอันนั้นไม่ได้กู้นะครับไม่ได้กู้เงินเป็นการบริหาร ในเชิงของการเงินการคลังของธปท.ที่จะชี้แจงนะครับ ในสิ่งแรกเมื่อกี้งบแรกนั้น ผมบอกแล้วมีประมาณสัก80,000 ถึง 100,000 ล้านบาทนะครับ ในส่วนที่2ก็ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีวงเงินของเขาประมาณสัก 900,000 ล้าน นะครับ อันนั้นไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลไม่ใช่เงินกู้นะครับเป็นการเพิ่มอำนาจของเขาเท่านั้นเองในการบริหารจัดการตรงโน้นรายละเอียดเดี๋ยวฟังจากหน่วยงานที่ เป็นผู้ปฏิบัติชี้แจงนะครับ ส่วนที่3ก็คือเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการออกพรกเงินกู้นะครับซึ่งวันนี้เราตั้งวงเงินทั้งหมด1ล้านล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องมีรูมในการแก้ปัญหาก็คือ ในระยะที่1ก็คือในเรื่องของการเยียวยานะครับการสาธารณสุขอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ในกลุ่มที่1นะครับ ก็ประมาณ 600,000 ล้านบาทนะครับในส่วนที่2ก็อีก 400,000 ล้านบาทในเรื่องของการฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจของเรา นะซึ่งก็ต้องดำเนินการคู่ขนานกันไปนั่นแหละนะครับในส่วน2ก้อนนี้1ล้านล้านเนี่ยสามารถที่จะปรับโอนไปมาได้นะครับ เพราะนั้นสรุปว่าเราก็จะมีเงินตรงนี้ประมาณสัก ล้านล้านบาทเศษนะครับจากเงินกู้ก็บวกเงินที่ปรับโอน งบประมาณมาแต่นั้นต้องรอพรบมีผลบังคับใช้ด้วยนะครับเดือนมิถุนา สำหรับในเรื่องนี้ก็ต้องเร่งดำเนินการในเรื่องของพรกเงินกู้ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เอามีมาตรการต่างๆใส่เข้าไปแล้วว่าจะไปใช้เงินตรงไหนอะไรยังไงแต่ปรับโอนกันได้นะครับ วันนี้หลายอย่างก็มีความจำเป็นอยู่นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่รัฐบาลพิจารณาในวันนี้ก็คือในเรื่องของการ เรื่องระบบป้องกันอุทกภัย แล้วก็นะ ขาดแคลนน้ำนะครับคลอง ลำน้ำยม ใช่ไหมซึ่งอันนี้มีปัญหามาพอสมควรนะในช่วงที่ผ่านมาเราต้องเตรียมการรับ ฝนหน้านี้ด้วยนะครับเพื่อจะป้องกันเรื่องน้ำท่วม นะครับแล้วก็มีการกักเก็บน้ำไว้ใน ลุ่มน้ำยมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวฟัง โฆษกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะจะชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องเหล่านี้นะครับ รัฐบาลยืนยันถึง เจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการจะรักษาสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเพราะนั้นก็จำเป็นต้องขอความร่วมมือจากท่าน สิ่งใดก็ตามที่ภาครัฐยังมีปัญหาอยู่ ก็ต้องขอให้เข้าใจเห็นใจรัฐบาลนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราทำงานด้วยคนจำนวนมาก แล้วในส่วนของประชาชนก็มีจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะในเรื่องการเดินทางกลับเข้าประเทศการเข้าไปคารันทีน การเดินทางไปคารันทีนทั้ง ของรัฐและในส่วนของภูมิภาคของ ท้องถิ่นนะครับวันนี้มีหลายมาตรการออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องอยู่ด้วยการบูรณาการที่หน้างานให้ดี นะครับทุกสถานที่โดยเฉพาะยิ่งสนามบินเราจะมีศูนย์ที่เรียกว่า EOC นะครับซึ่งจะกำกับดูแลโดยกระทรวงสาธารณสุขมีนายแพทย์หมอประจำที่โน่น และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะฝ่ายความมั่นคง ขนส่งคมนาคมก็อยู่ที่นั่นพนักงานตัดสินใจต่างๆต้องตัดสินใจบนพื้นฐาน ที่มีนโยบายกรอบไปแล้วนะครับดำเนินการให้ได้ตามนั้น วันนี้การเข้าประเทศผมได้สั่งการไปแล้วว่าให้มีการทยอยเดินทางเข้า เป็นรุ่นๆเป็นผลัดๆหรือเป็น อะไรเที่ยวบินไปอะไรไปเพื่อจะง่ายต่อการที่จะส่งต่อไปยังพื้นที่คารันทีนต่างๆทั้งหมดนะครับอันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ วันนี้เราได้ประกาศ เป็นให้โควิดเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับในที่ประชุมเมื่อสักครู่เพราะนั้นเดี๋ยวก็ขอให้ทุกคนได้ไปฟังในเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐมาตรการต่างๆที่ออกมานะครับผมยินดีรับข้อสังเกตข้อเสนอแนะจากทุกส่วนงาน ทุกภาคธุรกิจต่างๆนะครับก็ขอเห็นใจรัฐบาลด้วยนะครับบางอย่างถ้าท่านช่วยเหลือรัฐได้ก็ขอนาเถอะครับนะช่วงที่ผ่านมาปี 61 62 ท่านมีการประกอบกิจการอะไรมันก็มีกำไรมีต่างๆมากพอสมควร เพราะฉะนั้นในปี 62 63 ในช่วงที่มีโควิดนี้ มันก็ต้องไปย้อนดูว่า ผลประกอบการ 6162 ท่านเป็นอย่างไรนะครับตามวงรอบของบัญชี เพราะฉะนั้นถ้าทั้งหมดสามารถจะพิสูจน์ได้ชี้แจงได้ว่ามันเป็นเรื่องของการผลกระทบจากโควิดรัฐบาลก็ยินดีที่จะดูแลแก้ไขให้นะครับในการช่วยงบประมาณเยียวยาไม่ว่าในส่วนของแรงงานในส่วนของผู้ประกอบการอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเหมาก็ทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ก็รับไม่ไหวนะครับงบประมาณที่เรามีอยู่ก็จำกัดอยู่แล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ฟังรายละเอียดแล้วก็สงสัยแล้วก็ติดต่อประสานงานสอบถามขึ้นมาได้นะครับรัฐบาลยินดีที่รับฟังจากทุกความคิดเห็นของท่านนะครับวันนี้ สิ่งที่ผมมาขับเคลื่อนวันนี้เป็นนโยบายที่รัฐบาลโดยผมในฐานะผู้นำรัฐบาลได้ ให้นโยบายไปแล้ววันนี้ส่วนการต่างๆกระทรวงทุกกระทรวงรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ได้นำเสนอความต้องการมาตรการต่างๆขึ้นมาแต่จะเป็นต้องคัดกรองให้เป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะคิดได้ ทำได้แต่ถ้ามันไม่ถูกกฎหมายมันก็อันตรายนะครับในการใช้จ่ายเงินงบประมาณของภาครัฐก็ขอยืนยันนะครับผมจะกวดขันในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตาม สิ่งที่เราต้องประสงค์ร่วมกันนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ